ทุกอย่างปกติดีครับ
งั้นผมรบกวนคุณกวินเป็นหูเป็นตาให้อีกทางนะครับ ดูว่ามีใครติดต่อเธอมาอีกบ้างนอกจากโรงพยาบาล ขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวถ้าคุณวีรนาถไปข้างนอกนะตามไปติดๆเลย เผื่อว่าพระพายจะติดต่อมา ครับ
นวีครับ
จ้ะ
ได้เวลากินยาแล้วครับ
จ้ะ ทานยาแล้ว พี่วาล่ะไปไหนอะตั้งแต่เช้านะยังไม่เห็นเลย
คุณแม่ไปต่างจังหวัดนะครับ
ไปพักผ่อนเหรอ ดีเนาะ แล้วคุณพ่อล่ะไปไหนอะ
คุณพ่อยังไม่ลงมาเลยครับ
เป็นไงดอกไม้นั้นสวยไหม ดูสิ
คุณกวินคะ คุณชลดามาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกวิน สวัสดีค่ะคุณวี ชลดาค่ะ ลูกสาวคุณเชิดชัย
อ๋อจ้ะ
เอาดอกไม้มาเยี่ยมค่ะ หายไวๆนะคะ
ขอบใจมากจ้ะ สวยจังเลย งั้นเดี๋ยวนะไปเอาแจกันมาจัดเลยดีกว่านะ
ค่ะ
ครับ
รอแป๊บนึงนะ
คุณมาที่นี่มีธุระอะไร
คุณก็เห็นอยู่ว่าฉันมาเยี่ยมนะคุณ แล้วอีกอย่างเนี่ย ฉันมาดูคุณด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นว่าช่วงนี้เนี่ยปัญหาเยอะ ถ้าคุณไม่มีที่ระบายเนี่ย คุณมาคุยกับฉันได้นะ ฉันเต็มใจ
คุณกลับไปเถอะ ตอนนี้ผมไม่มีเวลารับแขก ผมต้องดูแลนวี
<laughs> อืม วันนี้ฉันว่างพอดีอะค่ะ ให้ฉันอยู่คุยเป็นเพื่อนนะคุณไหมคะ
มาแล้วลูก
ให้ชนช่วยไหมคะ
ได้สิจ๊ะแก้วนี้เนี่ยจะพอนะ
ขอบคุณนะคะคุณกวินที่วันนี้ชวนฉันอยู่กินข้าวต่อด้วย
ครับ
มาบ่อยๆนะจ๊ะจะได้มาชวนกวินเขาคุยด้วยอ่ะจะได้มีเพื่อนคุยไม่เหงา
ไม่รู้ว่า คุณกวินจะมีสาวๆมาคุยเป็นเพื่อนเยอะแล้วหรือเปล่า
ไม่มีหรอกจ้ะคนนี้เขาห่วงความโสดโตจนป่านนี้แล้วยังไม่มีแฟนสักทีอ่ะ
ผมว่าเรากินข้าวกันดีกว่านะครับ
ขอกินข้าวด้วยได้ไหมคะคุณวี พ่อ สวัสดีค่ะคุณอา สวัสดีค่ะคุณวี คุณกวินคะนี่ทนายของฉันค่ะ
คุณพาทนายมาทำไม
นี่เป็นเอกสารยื่นคำร้อง ขอให้คุณวีรนาถเข้ารับการตรวจสุขภาพจิตใหม่อีกครั้งครับ
ทำไมฉันต้องตรวจอีกอะฉันไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย
คุณจะยอมตรวจดีๆ หรือจะให้ฉันเปิดคลิป ตอนที่พี่สาวคุณจมน้ำตายค่ะ
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน